อยู่ในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูค่ะหนูนาพาน้องๆมาเยี่ยมถิ่นเดิมถิ่นเกิดของเขาเปียวซ่าเปียวซ่าหาแม่ดำเหรอลูกเหรอ เปียวซ่ามาหาแม่ดำเหรอโอ้ขี้โคลนเต็มเลย ลูกใครวะขี้โคลนเต็มเลยเอาแม่ดำมาแล้วแม่ดำยอมมาหาลูกแล้วเหรอลูกหืมไปไปไปพาลูกหากินปลาลูกไป ไม่มีแม่เราต้องพาหากันหากินเองนะหากแม่ไม่ไม่มานะลูกนะตอนเช้าๆ ไปเลยลงทะเลกันเลย ไปลงทะเลกันเลยสาวๆ นี่เปียวซ่าติดแม่เปียวซ่าติดแม่ค่ะแม่หนูนาดำน้อยก็กลัวนะคะดำน้อยไม่ได้หากินนานแล้วกลัวจังเลยแม่หนูนา ไหนล่ะพี่แดงน้อยอยู่ตรงไหนล่ะเอ้ยพี่แดงน้อยสนุกใหญ่เลยนะคะ จะไม่มีเวลาหากินแล้วนะลูกนะรีบหากินกัน อ่า เดี๋ยวมีน้ำขึ้นน้ำลงเวลาน้ำขึ้นก็หากินไม่ได้ เอาแดงน้อยสนุกใหญ่เลยโอ้ยลงใหญ่ลงใหญ่ลงใหญ่นู่นนะคะแดงน้อยอือ ดำน้อยไปช่วยดำน้อยไปช่วยจะจับไปได้ไหมล่ะลูกเอ้ย จะจับได้ไหมน้ำปลาน่ะ จะจับได้ไหมจะจับได้ไหม ห่วงนะคะห่วงแม่ดำนะคะ ห่วงแม่ดำแม่ดำก็ห่วงห่วงกล้ากล้ากล้าห่วงห่วงนี่ยืนอยู่ตรงนี้กับเปียซ่า นี่ไม่ลงเลยนะคะแม่ดำ แม่ดำไม่ยอมลงเลยอ๋อเขาเจอผู้คนมีคนหนึ่งท่านนะคะอยู่ตรงนู้น ผู้ชายเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ข้างๆเรือนะคะเขาก็จะทำสัญญาณอะไรของเขาสักอย่างอ๋อเขาตกปลาอยู่เขามีเบ็ดสองอันนะคะเขากำลังตกปลาอยู่ โอ้โหเรา ไปเด็กๆงง เด็กๆเจอคนแล้วก็งงนะคะ ไปกันหรือยังลูกกลับบ้านกันหรือยังยังไปไม่ถึงสุดทางนะคะแค่ครึ่งทางครึ่งทางที่น้องๆทำมาหากินเนาะ <laughs> ที่น้องๆทำมาหากินไปสั่นที่น้องๆหากินกันดำ ดำดำน้อยดำน้อยจำได้ไหมลูกดำน้อย ดำน้อยจำได้ไหมที่หนูเคยหาหอยหาปลากินลูกหืม จำได้หรือยังรู้สึกแดงน้อยจะจำเก่งมากเลยนะคะมาแล้วแม่ดำไม่ลงแดงน้อยขึ้นมาเองเลย แม่ดำไม่ยอมลงเลย เดี๋ยวแม่ทำข้าวมาให้กิน ก็ช่วงเช้าๆถ้าหนูนามาอย่างนี้ก็พาน้องๆมาเล่นนะคะไม่ได้ทำข้าวมาให้น้อง ขยะเต็ม <laughs> ดมขยะ ดมที่ต่างๆนะคะนี่ น้องๆกลับกันย่างลูกครึ่งทางเองนะคะ ครึ่งทางเองเมื่อวานไปไม่ถึงถิ่นที่เขานอนเนาะ ถิ่นที่เขานอนตรงที่กองกองกองท่อนะคะ แม่ดำไม่พาไปกลัว เด็กๆก็กลัวนะคะไปแต่หนูนาเอาข้าวไปให้กลุ่มใหม่ เอาข้าวไปให้น้องๆกลุ่มใหม่เนาะกลุ่มน้องหมากลุ่มใหม่ ทางโน้นหยุดไปก่อนนะคะว่า วันนี้น้องๆจะไปถึงไหน สี่ตัวนะคะแม่ลูกนะคะสี่สาว สามสาวน้อยกับแม่ดำ ตามน้องๆก็ท้าตะวันนิดนึงนะคะหนูนาก็จะเดินกลับมาทางนี้เนาะไม่ให้มันท้าตะวันมากเกินไป นี่ให้เด็กๆเขาได้รื้อฟื้น รื้อฟื้นความจำเดิมของเขานะคะเขาจะได้ทำมาหากินได้เนาะ อืมไม่มีแม่หนูนาก็จะได้มาหาจับหอยจับปูจับปลาจับ อะไรกินทางนี้ได้ เป็นการฝึกให้เขาหากินนะคะ ให้เขาคิดถึงที่เดิมๆของเขา นี่กินอะไรนั่น หืแม่ดำกินอะไรนั่นหื นี่ค่ะ ก็ขยะเต็มเลยนะคะ น้ำซัดขยะมา เด็กๆดมใหญ่เลยนะคะอ่าฮะแดงน้อยชิงช่อง ชิงช่องชิงช่องชิงช่องยังไงลูกจำได้หรือยังไปอยู่กับแม่ตั้งหลายเดือนแล้ว สองเดือนกว่าตีไปสามเดือนเนาะไปอยู่กับแม่เนาะแล้วก็แม่กลับไทยอีกสองเดือนอุ้ยกินพลาสติก โอ้ยกินโฟมดำน้อยกินโฟมทำไมลูก นั่นมันโฟม ดำน้อยอย่ากินโฟมไปไปไป ไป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 เดิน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 จะได้ไม่ต้องกินโฟมกัน จะดีไหมเนี่ยลูก กินโฟมทำไม ดำน้อย ดำน้อยอย่าไปกินโฟมลูกไปดำน้อยไปอย่ากิน อย่ากินลูกมันสกปรกไป ไปลูกไปไป ไปหาแม่ดำไปหาแม่ดำเดี๋ยวแม่ดำพาไปเที่ยวทางโน้น นี่แม่ดำพาลงเลไปเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันเขา แม่ดำพาลงเลต่อ ไปให้น้องๆเขาไปตามวิถีชีวิตของเขา ก็กราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูมาตลอดนะคะนะคะหนูนาก็จะขอลาลงคลิปลงลงคลิปก่อนนะคะจะไม่ได้ไปเนาะ ไม่ได้ไปทางโน้นเพราะว่ามันจะสายนะคะต้องรีบกลับเนาะรีบกลับก่อนนะคะเพราะว่าแปดนาฬิกาแล้วแม่ดำแม่ดำขอบคุณแม่หนูนากับลูกเร็วแม่ดำขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี กับลูกแม่ดำมาแม่ดำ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 ไปกลับบ้านลูกไปดำดำ กลับบ้านกลับบ้านพาลูกๆกลับบ้านไปหาลูกน้อยไปลูกน้อยห่วงแล้ว ลูกน้อยคิดถึงแล้วลูกปะโอ้ยลูกน้อยคิดถึงแล้วพาน้องดำกับลูกๆกลับบ้านก่อนนะคะ ก็ ไม่เจอหน้าดำเหมือนเดิมนะคะจริงๆอยากให้หน้าดำมาเพราะว่า หน้าดำไม่ได้มาเมื่อวานเนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวน้องๆก็มานะคะเดี๋ยวเขาก็ชวนกันมา กลับขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ